ข้อควรระวังและการดูแลรักษารากฟันเทียมนะคะ ข้อแรกก็จะเป็นในเรื่องของการทำความสะอาดค่ะ โดยการแปรงฟันและการใช้ไหมขัดฟันเป็นประจำนะคะ รวมถึงการกลับมาขูดหินปูนเป็นประจำในทุกๆหกเดือนค่ะ ข้อสองนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการหลีกเลี่ยงการทานของแข็งนะคะ เพราะว่าตัวรากเทียมเนี่ยหลังจากที่ฝังไปแล้วอะเรารากเทียมมันจะไม่มีความรู้สึกรับรู้ของการบดเคี้ยวเหมือนกับฟันธรรมชาติอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราเคี้ยวด้วยแรงมากเกินไปเนี่ยเราจะไม่รู้สึกเลยว่ามันแรงมากๆ มันอาจจะทำให้ตัวรากเทียมมันแตกได้ค่ะ ข้อสามนะคะก็จะแนะนำให้หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่อะค่ะ เพราะว่าการสูบบุหรี่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้เกิดการอักเสบรอบๆตัวเนื้อเยื่อรอบๆรากเทียมได้ค่ะ แล้วก็สำหรับข้อสุดท้ายนะคะ ก็จะแนะนำให้คนไข้กลับมาตรวจฟันทุกๆหกเดือนนะคะ เพื่อที่จะได้ดูว่ามันมีอะไรที่จะรีบต้องทำณช่วงนั้นหรือเปล่า เพราะว่าตัวรากเทียมเนี่ยเขาจะค่อนข้างไวต่อโรคเหงือกอักเสบค่อนข้างมากนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้รากเทียมมันมีโอกาสที่จะล้มเหลวได้ง่าย